พี่ผู้หญิง ขับรถมาจากอุดรธานีมาพร้อมลูกสาวนะไอ้เสียมลงคลิปไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว ขับรถรีโวคันนี้มาจากอุดรธานีเพื่อเอามาขายที่สระแก้วนะไอ้เสียมก็รับซื้อเอาไว้นะตัวนี้เป็น REVO Smart Cab Prerunner ยกสูงปี สิบเจ็ด สิบแปด ออกไม่ป้ายแดงนะหกแสน เจ็ดแสน แปดแสน แล้วผ่อนหมื่นกว่า มาหาไอ้เสมมือนี้ขายแค่ สี่แสนกว่าบาทโคตรคุ้มเลย และที่สำคัญนะผ่อนเพียงแค่ สี่พันแปดร้อย บาท นะเราผ่อนไม่ไหวแล้วไอ้เสมช่วยปิดหน่อย ไปหาเมืองใดเขาก็บ่ยอมปิดให้เลยเพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะสูงแล้วว่า นะ อ่าทัก inbox เข้ามาคุยกับไอ้เสมก็เลยบอกว่าเออเอามารถเดี๋ยวไอ้ซอยปิดคันเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวซอยเหลือกันครับนะเวลาขายก็พอมีกำไรเล็กๆน้อยๆบ่ได้เอากำไรหลายมากมายก็อาจจะพอเหลืออยู่ ก็เลยให้ลูกค้าขับรถมาจากอุดรธานีแล้วก็ จ่ายค่าโรงแรมให้นอนอยู่นี่แล้วก็ให้เรากลับกลับบ้านครับนะเสียค่าโรงแรมให้พักพักพร้อมนะมานะเบิ้งรถรอบคันกันเลยนะเป็นโตโยต้าไฮลักซ์รีโว สองจุดสี่ เจ พัท Prerunner ยกสูง Smart Cab นะปี สองพันสิบแปด สิบเก้า วัยรุ่นจ๋าดูเลย นะ สวยๆ รถนี่นะเขาเรียกว่ารถผู้หญิงใส่มือเดียว นะรถผู้หญิงใช้มือเดียวนะแกมีลูกสาวนะแล้วไปไม่รอดก็เลยเอาเอามาดีกว่าดีกว่าไม่ผ่อนแล้วก็ติดเครดิตแบล็คลิสต์นี่แหละครับใครที่ใช้รถอยู่ผ่อนเกินกำลังตัวเองมาเปลี่ยนเป็นที่ผ่อนเบากว่าหรือว่า นะจะขายรถติดต่อเข้ามาไอ้เสมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนดีกว่าปล่อยเครดิตตัวเองทิ้งดีกว่าปล่อยเครดิตตัวเองติดแบล็คลิสต์ครับผม นะสวยๆเลยรถไม่เคยเฉี่ยวชน นะเอามาฮอดไอ้เสียงก็จะไปเปลี่ยนยางนะเพราะว่ายางมันเริ่มร่อนหน่อยนึง นะขับมาฝนก็ตกโอ้เป็นตาสงสารแห้งจะกลับบ้านก็สงสาร มันมาฮอดกันแรงแล้วเนาะดึกแล้วเนาะก็เลยเปิดโรงแรมให้พักนอนนะคืนหนึ่งตีสามตีสี่จะค่อยกลับบ้าน
ไอเสียงไปนอนน้ำบ่จ้ะ
บ่คนละบ้านกัน
อ๋อ
<laughs> นะหัวนุ่งหัวน็อตเดิมหมดครับ นะโอ้โหแอร์โคตรเย็นเกียร์หก speed ด้วยเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นโล ราคาโคตรคุ้มมาเป็นมือสอง นะและที่สำคัญโปรโมชั่นช่วยผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทหกเดือนสุดไหมวัยรุ่น
สุดครับพี่
พิมพ์คำว่าสุดสุดสุดก็ไอเสมแล้วแชร์ไปให้ไอ้หน่อยกับราคานี้สี่แสนกว่าบาทโคตรคุ้มเลย เออแล้วผ่อน สี่พันแปด นะเรื่องของเครื่องครับ เครื่องเดิมๆหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะ แล้วเป็นตาสงสารแห้งครับนะขับรถมาสองคนกับลูกสาวฝนก็ตกยางก็ไม่ค่อยดี โอ้ยโทรมาไอ้เสมปิดร้านเลยยังคอยจะฮอดแล้วเด้อแต่ประมาณห้าหกโมงแรงโอ้ย ตายแล้วเนาะนอกฝนก็ตกมองไม่ค่อยเห็นหุ่งแล้ววะขับรถมานะแล้วเฝ้ามาออกมาแต่เช้าแล้วเฝ้าแล้ว นะนี่แหละครับพี่น้องผู้ใดจะเข้ามาขายรถหรือว่าให้ อ่าต้องการไปบ่ไหวในติดต่อเข้ามาไอ้เสมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร แต่ว่าเวลามากก็บ่ต้องเฝ้าบ่ต้องฟังเน้นปลอดภัยสำหรับชีวิตเฮาดีสุดเด้อพี่น้องเด้อนะโทรบอกไอ้เสมคอยคอยจะถึงหกโมงคอยจะถึงหนึ่งทุ่มเดี๋ยวไอ้เสมจะรอเป็นห่วงย่านขับรถอันตรายย่านประสบอุบัติเหตุนะเป็นห่วงครับพี่น้องนะเดี๋ยวจะมาขายรถให้อ้ายตายค่ามองอีกเออออกข่าวดังอีกกูนะผู้คุ้มค่ากันเลยครับพี่น้องเอาชีวิตเฮาตลอดรอดฟังเอาชีวิตให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะส่วนเวลาอาจจะซ่าเลทเล็กๆน้อยๆโทรบอกอ้ายเดี๋ยวอ้ายรออยู่รอบ่เป็นหยังครับนะอ่ะ REVO ฟรีดาวน์สี่แสนกว่าบาท ตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสงกรานต์ผ่อนเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาท หลังจากนั้นไปผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท ตลอดสัญญา วิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยน เรื่องรถครบวงจร นึกถึงไอ้ครับ เดี๋ยวไอ้จัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน พิมพ์คำว่าสุด สุด สุดไกเสม เราแชร์ไป คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ว่าไงวัยรุ่น